สวัสดีค่ะ พี่ละปุ๋ยเพจพันทิปช่อง ยูทูบ พันทิปนะคะ วันนี้พอดีพี่ละปุ๋ยได้สตอค่ะ สตอที่เป็นฝักแบบนี้นะคะ ทุกคนได้มาประมาณหกฝักค่ะ ทีนี้วันนี้พี่ละปุ๋ยก็ยังไม่อยากทานสตอนะคะ แต่พี่ละปุ๋ยจะมีวิธีถนอมมันไว้ให้ทานได้ เก็บไว้ได้เป็นปีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเอามาทานตอนไหนก็จะสามารถทานได้อร่อยเหมือนกับตอนแกะสดเลยค่ะ ขั้นตอนคือเราก็จะแกะสตอตรงนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะแกะออกมา ฉีกออกมาเป็นเม็ดนะคะ แล้วเราก็แกะออกมาเป็นเม็ดค่ะ แกะออกมาให้ได้เม็ดแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วพี่ละปุ๋ยก็จะใส่รวมไว้ก่อนนะคะ แล้วเหลือเม็ดสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคน เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ได้สตอมาเท่านี้นะคะ ทีนี้วิธีการต่อไปนะคะ เราก็นำขวดนะคะ ขวด ขวด มันจะเป็นขวดแยมหรือขวดซอสอะไรก็ตามที่เราซื้อมา แล้วก็พอใช้ซอสพวกนั้นหมดแล้ว เราก็มาล้างขวดเก็บไว้ใช่ไหมคะ เราสามารถเอามาใช้ได้ เราก็นำสตอใส่เข้าไปในขวดเลยนะคะ วิธีการง่ายมากเลยค่ะ วิธีการเนี้ย ครั้งที่แล้วพี่ละปุ๋ยทำเนี่ยคือเก็บไว้ ประมาณ หกเจ็ด เดือนแล้วเอาออกมาทานนะคะ รสชาติจะเหมือนเดิมเลยค่ะ รสชาติเหมือนกับสตอสดๆแบบนี้เลย มันเป็นวิธีถนอมสตอไว้ให้ทานได้เป็นปีนะคะ หกฝักก็จะใส่ได้หนึ่งขวดพอดีเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ เต็มขวดแล้วนะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่น้ำเข้าไปค่ะ น้ำจากขวดธรรมดาเนี่ยค่ะ ทีนี้พี่ละปุ๋ยก็จะใช้น้ำเนี่ยค่ะ เทเข้าไป พอใส่น้ำเต็มแล้วใช่ไหมคะ เราก็ใช้เกลือค่ะ เกลือของพี่ละปุ๋ยจะเป็นดอกเกลือนะคะ จริงเราใช้เกลืออะไรก็ได้ พี่ละปุ๋ยก็จะใส่ไปประมาณนี้ค่ะ หนึ่งช้อนแกงเนี่ยนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ แช่ไว้ แค่นี้เองค่ะ ทุกคน เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ปิดฝานะคะ เสร็จแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นค่ะ แค่นี้สตอของเรานะคะ ก็จะสามารถถูกเก็บรักษาให้อยู่ในสภาพเดิมแบบนี้ได้นานเป็นปีนะคะ เพราะพี่ละปุ๋ยพิสูจน์มาแล้ว เพราะคราวที่แล้วทานเนี่ยคือ หก เดือนหนึ่งกระปุก แล้วก็เจ็ดเดือนหนึ่งกระปุก รสชาติไม่มีเปลี่ยนเลยค่ะทุกคน พี่ละปุ๋ยก็ขอจบคลิปการถนอมสตอให้อยู่ได้ยังไงให้ทานเป็นปีนะคะ แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ